ลำดับขั้นตอนทางคดีของแพทองธาร กรณีคลิปเสียงสนทนากับฮุนเซน ศาลรัฐธรรมนูญมีมติเอกฉันท์รับคดีคลิปเสียงสนทนาแพทองธารกับฮุนเซนไว้พิจารณา และมีมติเจ็ดต่อสอง สั่งให้แพทองธารชินวัตรหยุดปฏิบัติหน้าที่นายกรัฐมนตรีเมื่อวันที่หนึ่งกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ลำดับขั้นตอนทางคดีของแพทองธาร ศาลรัฐธรรมนูญสั่งให้ยื่นคำชี้แจงแก้ข้อกล่าวหาภายใน สิบห้า วัน จะครบกำหนดในวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สามารถยื่นขอเลื่อนได้หนึ่งครั้ง หากมีการขอเลื่อนจริง จะครบกำหนดส่งคำชี้แจงข้อกล่าวหาในวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จากนั้นศาลรัฐธรรมนูญจะส่งคำชี้แจงของนายกให้ผู้ร้องหักล้างข้อชี้แจงภายใน สิบห้า วัน วันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะเป็นวันครบกำหนดของสวที่จะส่งข้อหักล้างคำชี้แจงของนายก หลังจากนั้นศาลรัฐธรรมนูญจะส่งข้อหักล้างของ สามสิบหก สวให้นายกอีกครั้ง หากต้องการแก้ข้อกล่าวหาเพิ่มเติม จะต้องส่งศาลทันที ขั้นตอนต่อไป ศาลรัฐธรรมนูญจะอภิปรายคำร้อง คำชี้แจง ข้อหักล้าง หากสิ้นสงสัย จะนัดลงมติ นัดคู่กรณีมาฟังคำวินิจฉัยชี้ขาด รวมขั้นตอนทั้งหมดจะใช้เวลาประมาณ สี่สิบห้าถึงหกสิบ วัน น่าจะอยู่ในช่วงปลายเดือนสิงหาคม หรือต้นเดือนกันยายน คดีนี้น่าจะถึงที่สุด ก่อนจะถึงวันตัดสินคดี แพทองธารและรัฐบาลเพื่อไทย ต้องประเมินว่าจะรอดหรือร่วง รวมถึงต้องเช็คเสียงและท่าทีของพรรคร่วมรัฐบาลที่มีอยู่ปริ่มน้ำ ว่าจะกอดคอร่วมหัวจมท้ายกันไปต่อหรือไม่ หากพร้อมใจก็ไปต่อ โดยดันชัยเกษมนิติสิริเดินหน้าต่อ แต่หากพรรคร่วมเสียงแตก โอกาสที่จะยุบสภาเลือกตั้งใหม่คงอีกไม่นาน